ทำไมมันถึงยังเป็นปัญหาที่เราต้องคุยกันอยู่เรื่อยๆคะเนี่ย คือเรื่องการใส่หมวกกันน็อคเนี่ยแหละค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องที่เหมือนจะธรรมดาแต่สำคัญมากนะคะ
ใช่ครับ เป็นเรื่องที่คุยกันไม่จบจริง ๆ นะ
เริ่มจากข้อมูลสำคัญสำคัญก่อนเลยไหมคะ อย่างสถิติที่ว่าใส่หมวกเนี่ยช่วยลดเจ็บหัวได้ตั้ง 69%เลยนะ
ครับ แล้วก็ลดโอกาสเสียชีวิตได้ถึง 42%เลยทีเดียว ตัวเลขนี้มันฟ้องชัด ๆ เลยครับ
แต่ที่น่าห่วงก็คือประเทศไทยเรานี่แหละ สถิติเสียชีวิตบนถนนเนี่ยสูงเป็นอันดับต้นๆของโลกเลยนะคะ หลายแหล่งข้อมูลก็บอกตรงกัน
ใช่ครับ แล้วเรื่องกฎหมายนี่ก็ชัดเจนมากนะครับ พรบจราจรทางบกมาตรา 122 เนี่ย บังคับเลยว่าทั้งคนขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็คนซ้อนท้ายเนี่ยต้องใส่หมวกกันน็อคครับ
ค่ะ ต้องใส่ทั้งคู่เลย
ครับผม ทีนี้เรื่องบทลงโทษนะ ถ้าคนขับไม่ใส่เองเนี่ยก็มีโทษปรับไปไม่เกิน 2,000 บาท
ก็ถือว่าเยอะอยู่นะคะ
ครับ เพราะเขาถือว่าคนขับเนี่ยมีหน้าที่ต้องดูแลความปลอดภัยของผู้โดยสารด้วย
โหดเหมือนกันนะคะเนี่ย หมายถึงว่าถ้าเจอผู้โดยสารปฏิเสธทีเดียวค่าปรับนี้อาจจะเท่ากับค่ารอบหลายรอบเลยนะ
ใช่ครับ กระทบหนักเลยสำหรับคนหาเช้ากินค่ำเนี่ย
แล้วอย่างนี้ปัญหามันคืออะไรคะทำไมผู้โดยสารถึงไม่อยากใส่
ประเด็นนี้มันสะท้อนปัญหาเหมือนกันนะครับ คือส่วนใหญ่ที่เจอก็คือเรื่องความสะอาด ความกังวลเรื่องสุขอนามัยอะครับ หมวกใบเดียวใช้กันหลายคน เขาก็ไม่แน่ใจเนอะ
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ เรื่องความสะอาดนี่เอง แต่ภาระค่าปรับกลับไปตกที่คนขับซะงั้น
ครับ กลายเป็นว่ากฎหมายเนี่ยผลักภาระไปให้ผู้ให้บริการรายย่อย แต่ว่าไม่ได้ช่วยแก้ที่ต้นเหตุ คือความกังวลของผู้โดยสารโดยตรง
แล้วพอเจอแบบนี้พี่วินหรือไรเดอร์เขาทำยังไงกันบ้างคะ มีวิธีรับมือไหม
ก็เท่าที่เห็นเห็นกันนะครับ ก็พยายามแก้ปัญหากันไป อย่างบางคนก็เตรียมหมวกสำรองไว้หลายๆ ใบหน่อย ให้ผู้โดยสารเลือกได้เพื่อจะสบายใจขึ้น
อ๋อ มีหมวกให้เลือก
ครับ หรือไม่ก็พยายามพูดคุย อธิบายถึงความสำคัญว่ามันจำเป็นนะ มันเป็นกฎหมายนะ อะไรแบบนี้ บางคนก็ติดป้ายเตือนไว้ที่รถเลยก็มีครับ
ค่ะ ก็คือพยายามสื่อสารกันไป แต่ถ้าเรื่องความสะอาดมันเป็นประเด็นใหญ่ขนาดนี้เนี่ย ก็น่าสนใจนะคะว่ามีเทคโนโลยีอะไรมาช่วยได้ไหม
มีครับ มีเหมือนกัน คือมันมีนวัตกรรมที่เข้ามาตอบโจทย์เรื่องนี้พอดีเลย อย่างเทคโนโลยีอบหมวกกันน็อคที่ชื่อว่า Cat Helmet อะครับ
Cat Helmet
ทำงานยังไงคะ อ๋อ มันเป็นตู้หรือเครื่องอบนี่แหละครับ ใช้เวลาไม่นานประมาณ 8 นาทีเอง ก็อบฆ่าเชื้อโรคทำความสะอาดข้างในหมวกได้เลย
โหดีจังแบบนาทีเองเหรอคะ
ครับ สิ่งที่น่าสนใจคือเทคโนโลยีนี้มันช่วยแก้ตรงจุดเลย คือลดความกังวลเรื่องความสะอาด ซึ่งมันเป็นอุปสรรคสำคัญอย่างหนึ่งที่ทำให้คนลังเล ไม่อยากใส่หมวกที่ใช้ร่วมกับคนอื่นนะครับ
ค่ะ สรุปแล้วคือเรื่องหมวกกันน็อคเนี่ยมันสัมพันธ์หลายด้านเลยนะ ทั้งเรื่องกฎหมายที่ต้องทำตามความปลอดภัยของตัวเองของคนซ้อน แล้วก็เรื่องสุขอนามัยที่มองข้ามไม่ได้เลย โดยเฉพาะกับกลุ่มพี่วินไรเดอร์ที่ต้องเจอลูกค้าเยอะ
ใช่เลยครับ เพราะฉะนั้นการหาจุดสมดุลระหว่างเรื่องกฎหมาย เรื่องความปลอดภัย และก็เรื่องสุขอนามัยเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากเลยนะ เพื่อให้ทั้งคนให้บริการและก็คนใช้บริการเนี่ยมั่นใจด้วยกันได้
ค่ะ เห็นด้วยเลยค่ะ สุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะทิ้งคำถามชวนให้คิดกันต่อนะคะ ว่าพอเราเห็นแล้วว่าความกังวลเรื่องความสะอาด ความปลอดภัยของหมวกสำหรับคนซ้อนเนี่ย มันเป็นเรื่องใหญ่จริง ๆ นอกจากเทคโนโลยีอบฆ่าเชื้ออย่าง Cat Helmet ที่ว่ามาแล้วเนี่ย เราจะมีแนวทางอื่น ๆ อีกไหมคะ ที่จะเอามาปรับใช้เพื่อยกระดับมาตรฐาน สร้างความมั่นใจ แล้วก็แก้ปัญหานี้ให้มันครอบคลุมได้ผลจริง ๆ ในวงกว้างอะค่ะ